เสียงเปิดโคตรเท่ ดีไซน์สวยไม่เหมือนใคร กับลำโพงบลูทูธ Kinyo V8 ที่มีเครื่องยนต์ V8 เป็นต้นแบบ ดีไซน์ที่ด้านหน้า ด้านในจะเป็นเหมือนเครื่องยนต์เลยครับ แล้วก็ยังมีไฟ RGB เพิ่มความเท่ขึ้นไปอีก บอกได้เลยว่าดีไซน์สวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะขายในราคาไม่กี่ร้อย โดยรอบๆตัวลำโพงจะเป็นเคสพลาสติกใส แล้วที่ด้านล่างก็ติดยางรองกันลื่นมาให้ด้วยครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงของลำโพงกันบ้าง และนี่ก็คือเสียงจากลำโพงครับ
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอ อยากวอนเทวดา ช่วยปกปักรักษา ดูเธอแทนฉันที
พอได้ลองฟังแล้ว ย่านเสียงกลางกับเสียงแหลมจัดว่าดีเลยครับ และมาลองฟังเสียงเบสหนักๆบ้าง
และเนี่ยเด็กแรงเหมือนกับเหล็กเบาๆแต่เจ็บ
แต่ในย่านเสียงเบสเสียงอาจจะเบาไปนิด แต่ก็พอมีเบสอยู่บ้าง ส่วนเสียงเวลาดูหนังก็จะได้แบบนี้ ในเรื่องการเล่นเกมก็จะมีเสียงดีเลย์อยู่บ้างครับ ดีเลย์อยู่นิดหน่อย ส่วนเสียงที่ใช้ลำโพงในการโทรก็จะเป็นแบบนี้
เสียงของลำโพงก็จะได้ประมาณนี้ สามารถใช้พูดคุยได้สบาย
เวลาที่เราพูดผ่านไมค์ของลำโพง เสียงก็จะได้ประมาณนี้
แต่เวลาพูดต้องพูดใกล้ๆกับรูไมค์ของลำโพงหน่อยครับ ระยะเวลาการใช้งานบอกได้เลยว่าแบตอึดมาก ถ้าชาร์จแบตเต็ม แล้วเปิดใช้งานลำโพงทิ้งไว้ เปิดระดับความดังประมาณ 50% แล้วลองจับเวลาดู ปรากฏว่าผ่านไป 9 ชั่วโมงกว่าๆแบตยังไม่หมดเลยครับ แบตโคตรอึด วิธีการเชื่อมต่อใช้งานลำโพงก็ไม่มีอะไรมาก ให้เรากดเปิดลำโพงไว้ก่อน แล้วมาเลือกเชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อ V8 แค่นี้ก็เรียบร้อย
Bluetooth connected.
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานให้เรามากดปุ่มที่ด้านข้างลำโพงตรงนี้ครับ การเล่นเพลงหยุดเพลงให้มากดปุ่มตรงกลางด้านบนปุ่มนี้ การเพิ่มหรือลดเสียงให้มากดปุ่มลูกศรด้านขวาค้างไว้เพื่อเพิ่มเสียง กดปุ่มลูกศรด้านซ้ายค้างไว้เพื่อลดเสียง การเปลี่ยนเพลง กดปุ่มลูกศรด้านขวา1ครั้งเลื่อนไปเพลงถัดไป กดปุ่มลูกศรด้านซ้าย1ครั้งเลื่อนไปเพลงก่อนหน้า การเปิดปิดไฟหน้าลำโพงให้มากดปุ่มสัญลักษณ์ไฟตรงนี้ครับ กดปุ่มติดต่อกัน2ครั้งเพื่อเปิดหรือปิดไฟ ส่วนการกดปุ่ม1ครั้งจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบไฟครับ ซึ่งจะมีไฟอยู่4แบบให้เราเลือกใช้ได้ตามใจชอบ แล้วลำโพงยังมีโหมด TWS เชื่อมเป็นลำโพงคู่ได้ด้วย ส่วนเวลาถ้ามีสายโทรเข้า ให้มากดปุ่มตรงกลางด้านบน กด1ครั้งเพื่อรับสาย และกดอีก1ครั้งเพื่อวางสาย และที่ด้านหลังลำโพงยังมีช่องใส่ Memory Card ด้วยครับเวลาเสียบ Memory Card เข้าไปลำโพงก็จะเล่นเพลงโดยอัตโนมัติ
Music.
แกะดูคุณภาพลำโพงบลูทูธสุดเท่ Kinyo V8 เรามาแกะลำโพงตัวนี้กันครับ ด้านในจะเป็นยังไง ดูมีคุณภาพไหม วิธีการแกะ อย่างแรกขันน็อตที่อยู่บนฝาด้านข้างทั้ง2ด้านออก ขันน็อตออกให้หมด แล้วค่อยๆดึงแกะฝาด้านข้างออกมา ต่อมาก็ให้มาแกะฝาครอบลำโพงที่ด้านหน้า โดยให้เราหมุนออกได้เลยครับ แต่ด้วยความที่ไม่รู้ ผมก็เลยทำการงัดไปซะแล้ว จนทำให้เดือยล็อกด้านในหักทำให้เวลาประกอบเข้าไปมันจะไม่ค่อยแน่น ทีนี้ก็ให้เราดึงเอาเคสพลาสติกใส่ด้านนอกออก แล้วเราจะเห็นว่าตัวลำโพงก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันครับ แต่ดูหนาแข็งแรงมีคุณภาพเลยครับ แล้วทีนี้เรามาดูที่ข้างลำโพง มันก็จะมีแผงวงจรอยู่ ซึ่งก็จะมีปุ่มกดอยู่บนแผงวงจรอันนี้ด้วย แล้วถ้าเราแกะแผงวงจรออก ที่ด้านล่างก็จะมีสายไฟครับพอผมทำการถอดสายไฟ แล้วเอาแผงวงจรมาดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่าการจัดวางอุปกรณ์เป็นระเบียบมากเลยครับ ถือว่าแผงวงจรดูดี มีคุณภาพเลยทีเดียว ส่วนสายไฟด้านในเขาก็ยังใส่ซิลิโคนยึดสายไฟมาให้ด้วย ต่อไปผมก็จะแกะเอาฝาด้านหน้าลำโพงออก ค่อยๆ งัดออกได้เลยครับ พอแกะรอบๆแล้ว ฝาด้านหน้าก็จะหลุดออกมาได้ง่าย ๆ ทีนี้เราก็จะเห็นหลอดไฟ RGB ที่อยู่ด้านใน ซึ่งที่แผงวงจรเขาก็จะเขียนบอกวันที่ผลิตไว้ด้วย พอแกะเอาแผงไฟกับลำโพงออก ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่ 18650 อยู่ 1 ก้อนครับ ส่วนดอกลำโพงก็จะมีอยู่ 2 ตัว เป็นลำโพงตัวเล็กที่มีขนาดอยู่ที่นิ้วครึ่งครับ ถ้าเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นส่วนทั้งหมด มันจะมีชิ้นส่วนเยอะมากเลยครับ แล้วแต่ละชิ้นก็ดูมีคุณภาพซะด้วย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขายในราคาไม่กี่ร้อย ข้อดีข้อเสียลำโพงบลูทูธ Kinyo V8 ข้อดีข้อแรก ดีไซน์สวย มีไฟ RGB ด้านหน้า เอาไปวางตั้งโชว์สวยๆ ได้ ข้อดีข้อ 2 แบตโคตรอึด เปิดได้นานกว่า 9 ชั่วโมง ถ้าเปิดความดังที่ประมาณ 50%ข้อดีข้อ 3 วัสดุมีคุณภาพแน่นหนา คุ้มกับราคา ส่วนข้อเสียข้อแรกลำโพงไม่ค่อยมีเสียงเบสเท่าไหร่ ข้อเสียข้อ 2 ลำโพงไม่แสดงแบตเตอรี่ทำให้ไม่รู้ว่าเหลือแบตเท่าไหร่ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของลำโพงบลูทูธ Kinyo V8 แล้วถ้าใครสนใจอยากได้ลำโพงรุ่นนี้ พิกัดอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์